สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ขนลุกเพื่อนเล่าแตงโมมาหา แกล้งปิดไฟตอนเข้าห้องน้ำ เข้าฝันบอกว่าหนาว ฟังแล้วขนลุก เพื่อนเล่า แตงโมมาหา แกล้งปิดไฟตอนเข้าห้องน้ำ แถมวันแรกที่หายไปเข้าฝันบอกว่าหนาว หลังจากไปครบเจ็ดวัน มีเรื่องราวชวนขนลุกอยู่เรื่อยๆสำหรับแตงโมนิดาเมื่อวานนี้ชาวเน็ตก็ได้ยินเสียงสะอื้นผ่านไลฟ์เฟซบุ๊กคมชัดลึก ขณะผู้สื่อข่าวรายงานเหตุการณ์จำลองก่อนใบพัดเรือหลุดจมน้ำ ที่คาดเดากันว่าใช่แตงโมแน่ๆ เพราะครบเจ็ดวันแถมเป็นวันพระ ล่าสุดพุดเดิ้ลเพื่อนสนิทของแตงโมอีกหนึ่งคน เล่าเหตุการณ์ชวนขนลุกให้ฟังผ่านรายการเผ็ดมันบันเทิงช่องแปดว่า หนูรู้จักพี่แตงโมมา สิบสาม ปี วันแรกที่แตงโมหายไปพุดเดิ้ลฝันด้วย พี่แตงโมมาบอกว่าหนาว ตอนนั้นยังไม่รู้ด้วยว่าเจอหรือไม่เจอ มาบอกว่าหนาว คือเราชอบแกล้งคนอื่นด้วยการปิดไฟเวลาใครเข้าห้องน้ำ ซึ่งนิสัยนี้เหมือนพี่แตงโม อย่างเวลาที่พี่โมมาที่บ้านหนูก็จะแกล้งปิดไฟ พอหนูกลับมาที่บ้านหนูก็เอ๊ะ ก็คิดว่าไฟตก เพราะเคยเกิดเหตุการณ์ไฟตกที่บ้านมาก่อน แต่แอร์ติด เพราะถ้าไฟตกแอร์ก็ดับ ก็เหมือนแตงโมเขามาหยอก ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากคมชัดลึก ดอท เน็ต ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ